สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของผักชนิดหนึ่งที่หลายคนอาจจะแบบมองข้ามไป แต่บอกเลยนะคะว่า นี่แหละคือสุดยอดพระเอกบนเตาย่าง ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึงโลกอันน่าทึ่งของมะเขือนั่นเอง เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ว่าแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่ามะเขือที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย จริง ๆ แล้วเรารู้จักมันดีแค่ไหนกันเชียว เพราะแต่ละชนิดเนี่ยเขามีความพิเศษซ่อนอยู่นะครับ แล้ววันนี้แหละเราจะมาทำความรู้จักกับพระเอกของเรากัน แต่ก่อนไปฟังเรื่องราว ติดตามกันไว้ก่อนเลย เล่าเรื่องปลูก และนี่คือตัวละครหลักของเรื่องราวในวันนี้ครับ มะเขือยาวนั่นเอง ซึ่งเขามีฉายาอย่างเป็นทางการจากแหล่งข้อมูลของเราเลยนะคะว่า เป็นมะเขือเนื้อนุ่มเมนูย่าง โอ้โห แค่ชื่อก็บอกตรงๆเลยใช่ไหมครับว่า เกิดมาเพื่อภารกิจอะไร เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่า อะไรที่ทำให้มะเขือยาวของเราเนี่ยโดดเด่น แล้วก็แตกต่างจากญาติญาติๆในตระกูลมะเขือด้วยกัน ซึ่งจะบอกว่าไอ้ความแตกต่างนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญของความอร่อยเลย
ทีนี้ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือการแบ่งทีมครับ คือถ้าเราให้มะเขือเปราะกับมะเขือพวงอยู่ทีมกรอบขมที่เราคุ้นเคยกันดีอะนะ เจ้ามะเขือยาวนี่คืออยู่คนละโลกกันเลยครับ เขาอยู่ทีมฟูนุ่ม เนื้อสัมผัสมันต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความพิเศษทั้งหมดของเขา
และด้วยความที่เนื้อสัมผัสมันนุ่มฟูเป็นเอกลักษณ์นี่เองครับ ที่ทำให้มะเขือยาวเนี่ยเขามีภารกิจศักดิ์สิทธิ์เพียงหนึ่งเดียวบนจานอาหาร นั่นก็คือการมุ่งไปสู่รสชาติระดับสุดยอด ลองนึกภาพตามนะฮะ ภารกิจขั้นแรกเลย คือการนำมะเขือยาวไปย่างบนเตาไฟร้อนๆ ย่างไปเรื่อยๆ จนกลิ่นหอมฟุ้งออกมา เปลือกข้างนอกก็เริ่มไหม้เกรียม เตรียมพร้อมสำหรับการแปลงโฉมครั้งสำคัญแล้ว และนี่คือจานเด็ดที่มะเขือยาวเกิดมาเพื่อเป็นดาวเด่นโดยเฉพาะครับ ยำมะเขือยาวนั่นเอง โดยมีนักแสดงสมทบชั้นยอดอย่างกุ้งแห้ง แล้วก็ไข่ต้มที่จะมาช่วยเสริมทับความอร่อยให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และเมื่อส่วนผสมทุกอย่างมารวมตัวกันในจาน รสชาติที่ได้คืออะไรน่ะล่ะครับ แหล่งข้อมูลของเราให้คำนิยามไว้แบบสั้นๆ แต่ทรงพลังคำเดียวเลยครับว่า นิพพาน โอ้โห มันคือสุดยอดประสบการณ์ด้านรสชาติจริง ๆ ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นศักยภาพความอร่อยระดับนิพพานกันไปแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ถึงข่าวดีครับ คือเราทุกคนเนี่ยสามารถช่วยให้พระเอกของเราเติบโตอย่างแข็งแรงในสวนของเราเองได้ มาดูเคล็ดลับความสำเร็จกันดีกว่า
ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เลยครับ มีกฎง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ แค่ สอง ข้อเท่านั้นเอง ข้อแรก แสงแดด มะเขือยาวเขาชอบแดดจัดๆ ครับผม และข้อที่ สอง น้ำ อันนี้ต้องให้แบบสม่ำเสมอเลยนะ ห้ามขาดเด็ดขาด
และนี่คือคำเตือนที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ เพราะถ้าเราละเลยเรื่องการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอเมื่อไหร่ ผลที่ได้ก็คือ ผลจะแกร็นแล้วเปลือกก็จะแข็ง คือจากที่จะได้เนื้อนุ่มๆเนี่ยกลายเป็นเหนียวไปเลย ภารกิจล้มเหลวทันทีครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เรามาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับพระเอกของเราในวันนี้กันอีกสักรอบดีกว่า ว่ามีอะไรที่ต้องจำบ้าง นี่คือโพยสรุปฉบับย่อเลยครับ ฉายาคือเจ้าเนื้อนุ่ม วิธีปรุงที่ดีที่สุดก็คือการย่าง จานเด็ดประจำตัวคือยำมะเขือยาว สิ่งที่เขาต้องการมากๆ คือ แดดจัด และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำที่สม่ำเสมอครับจำแค่นี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเขือยาวได้แล้ว และตอนนี้หลังจากที่ได้รู้จักพระเอกของเราอย่างลึกซึ้งแล้วคำถามสุดท้ายก็คือ ภารกิจด้านอาหารครั้งต่อไป ที่จะส่งมะเขือยาวไปพิชิตคืออะไรดีล่ะครับ ความรู้ เทคนิคดีๆ เรื่องราวเรื่องเล่ากับการปลูกพืชผ่านภาพการ์ตูนแบบสนุกๆ ถ้ามีประโยชน์ กดแชร์ กดบันทึกติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ เล่าเรื่องปลูก สวัสดีครับ